สวัสดีครับผม ไปครับ สวัสดีครับผม เอื้อย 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 ปีหนึ่งจึงจะได้มาครับผม เป็นปีหนึ่งหรือไม่กะ บ่ว่าปีหนึ่งครับผม บางครั้งกะหลายปีเลยล่ะ เพราะว่าต่างคนต่างยากเนาะครับเนาะ แม่นี่อยู่ในใจครับผม แม่กับพ่อนี่อยู่ในใจเสมอ แต่ว่าเพิ่นน้อยนักน้อยหนาจังสิมาเนาะครับเนาะ
มันได้ยิน
จังสิมา ได้ยิน
เอฟซีสิได้ยินอยู่บ่ บ่ได้ยิน
ได้ยิน ได้ยินอยู่ ได้ยิน เพราะว่าในระยะอยู่ ในระยะอยู่ อันนี้คือของแม่ครับผม อันนี้คือของพ่อ อันนี้คือของพี่เขย อันนี้คือหลานตัวน้อย
สงกรานต์ สงกรานต์ เฮ็ดก่อนสงกรานต์
แต่ว่าเดี๋ยวเป็นตัวใหญ่นะครับผม คึดฮอดแฮง จะได้มาเห็นหน้า จะได้มาเห็นหน้าแต่ละคนแต่ละคน คนน้อยต้องผู้หนึ่ง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งรถอยู่หนทางก่อนเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีงานครับผม งานเทิงๆ พู้น เพิ่นก็เลย งานเทิงๆ เพิ่นก็เลยสละเวลามานำเลย ก็เลยมาในงาน เดี๋ยวผมสิพาออกไปครับผม เดี๋ยวผมสิพาออกไป ไป ตามมากันเนาะพี่น้อง เอา ตามผมมาพี่น้อง งานเทิง โอ้ย อ้ายชาย อ้ายชาย อ้ายผมครับ อ้ายครับผม อ้าย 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 เป็นหยังอีกอันนี้ เบิดน้ำมัน โอ้ เบิดน้ำมัน เบิดน้ำมัน สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ขี้บ่รู้เรื่องครับผม อ้ายชายผมครับผม นี่ครับผม มีงานอยู่นี่ เอื้อยก็เลยได้โอกาสมา ขอเชิญชวนทุกคนนะครับเด้อ รถกำลังขึ้นมาก็มีครับผม อ่ะ สำหรับคลิป